สองแน่นอนครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสองครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งสองครับเป็นหกสิบเก้าลิตรเพอร์แมนแบงค์คลองสามไพบูลย์ช่วงล่างซิ่งครับ ตลาดครับหมอเกตจัดให้เอาแต่เย้ตายเลย เรียกว่าในรุ่นนี้ก็เป็นความมันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ โอ้
โอ้ย
โอ้โห
งามไส้ครับไพบูลย์ครับ
เรียบร้อย
ไปเลยครับสุลต่านไม่มาวันเดียวครับเรียบร้อยเกียร์ระเบิดไปเลยครับ
สิบเอ็ดหกแปดเก้าครับ